ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
มาว่ากันที่เรื่องแรกในช่วงของผมเป็นเรื่องที่ห้าของค่ำคืนนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับ เท่จังเลย เอฟ ซี ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับที่จังหวัดเลยผ่านมาแล้วประมาณสักสามสิบกว่าปีพี่ยมแท็กซี่จะมาปิดเรื่องนี้จากครั้งที่เราฟังปฐมบทไปในครั้งแรกครับแค้นรักต้องคำสาปภาคจบครับ สวัสดีครับพี่ยม
สวัสดีครับผม
งั้นผมทวนข้อมูลก่อนพี่ยมก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันเรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่เป็น เอฟ ซี พี่ยมแหละเนาะที่เล่าถ่ายทอดมาตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ครับ
ย้อนกลับไป
ใช่ครับผม
ที่หมู่บ้านที่จังหวัดเลยสามสิบปีที่ผ่านมาครั้งที่แล้วเรียกว่าโอ้โหครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ แหม ต้องคำสาปจริงๆวันนี้เราจะมาฟังกันว่าจริงๆแล้วมันต้องพูดถึงที่มาที่ไปเนาะ ใช่ไหมครั้งนี้มันจะอธิบายทั้งหมดว่าเรื่องราวครั้งที่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นอะไรและบทสรุปจะเป็นยังไงกับแค้นรักต้องคำสาปภาคจบครับพี่ยมเล่าให้พวกเราฟังหน่อย
ครับผม ครับผมก่อนจะเล่าเนี่ย ผมต้องขอย้อนท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเพราะว่า
ครับ
บางท่านก็เข้ามาก็ยังไม่ได้รับข้อข้อมูลที่แท้จริง
อืม
อันนี้เนี่ยนะครับผมมันเกิดขึ้นจากที่จังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายเนาะ
ครับ
มันเกิดกับครอบครัวหนึ่งคือครอบครัวของยายหลอนะครับกับตาหลอนะครับแล้วก็เหตุที่เล่าไปเนี่ยก็คือเป็นลูกสาวคนที่สองของยายหลอกับตาหลอ
อืม
ที่เกิด คือพี่เหลิม
ใช่
ที่พี่เหลิมเป็นคนที่สองพี่เหลิมเนี่ยก็เกิดอาการ
ครับ
คลุ้มคลั่งนะครับผมเนื่องจากเกิดจากพิษรักนะครับ
อืม ครับ
ทำพิษแล้วก็คลุ้มคลั่งแล้วก็เป็นบ้า
อืม
นะครับแล้วก็ แล้วก็มาผูกคอตาย หลังจากผูกคอตายเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
วิญญาณของพี่เหลิมเนี่ยก็ เฮี้ยนแล้วก็ออกอาละวาด นะครับผม
ครับ
ตามที่ต่างๆเท่าที่ทราบมานะครับผมแล้วในที่สุดเนี่ยก็จบด้วยการพูดง่ายๆเลยว่า พี่เหลิมนะครับผม ผูกคอตาย จนที่รักไม่ไหวแล้วเป็นเป็นบ้าแล้วผูกคอตายแล้วก็ในสุดเนี่ยก็ออกแล้วหลอนนั้น
อืม
จบเรื่องราวตรงที่ว่า ลูกชายของพี่เหลิมเนี่ย
บวช
ก็ได้ไปบวช
อืม
แล้วก็มาจำพรรษาณที่แห่งนี้อันนี้คือชีวิตของพี่เหลิมในลูกคนที่สอง
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นกับครอบครัวของยายหลอกับตาหลอก็คือลูกคนที่หนึ่ง
ครับ
ลูกคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นพี่สาวเหมือนกันได้เป็นสาวเหมือนกัน ก็คือพี่โต้ ฟังดู ชื่อแล้วเนี่ยมันก็ เนาะน่าโบราณโบราณนิดหนึ่ง
อืม
นะครับพี่โต้เนี่ยนะครับผมเมื่อครบวัยในการที่จะแต่งงานเนี่ยนะครับผม ก็เป็นอันว่าผู้ใหญ่ต้องการจัดให้แต่งงานก็ต้องจัดเนาะเพราะว่ามันเป็นประเพณีแล้วก็ ทางผู้ใหญ่ทางนั้นเขาต้องการให้แต่งงานก็ต้องแต่งก็ตามประเพณีไป
ครับ
คือพี่โต้กับแฟนของพี่โต้เนี่ยนะครับผมจะไม่พูดชื่อเขาหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็น อะไรที่สะเทือนใจกับคุณปอย
อือฮึ
ผมก็จะไม่เอ่ยชื่อขึ้นมาเพราะว่า มันเป็นการสะเทือนใจ คุณลิ้นขอเรียกคำว่าแฟนพี่โต้
อือฮึ
คือพี่พี่โต้เนี่ยได้ถูกแต่งงานกันก็ไม่ได้รักใคร่กันไม่รักไม่ได้อะไรแต่ว่าหลังจากที่อยู่ด้วยกันมาประมาณสามปีมีลูกชายทั้งหมดสามคนนะครับ เอ่อแฟนพี่โต้เนี่ยนะครับผมเป็นคนพูดง่ายๆหลังจากสามปีมาแล้วเนี่ยมันก็จะพลิกออกมาจากหน้ามือนิดนึง ก็คือกลายเป็นคนที่ว่าขี้เกียจทำงาน
อ๋อ
เอกมาเลเกเรขี้เหล้าเมายา พี่แฟนของพี่โต้เนี่ยจะมี พูดง่ายๆจะมีอาชีพแบบว่าพอรับจ้างใครว่าไปไหนก็จะไปบ้างอะไรบ้างนะครับผมหลังจากเป็นคนที่ติดเหล้าเมายาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ อารมณ์ฉุนเฉียวตบตีพี่โต้อยู่ตลอดเวลา
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยอาชีพของเขาเนี่ยก็จะมีปืนแก๊ป ก็จะไปออกล่าสัตว์ตามป่งตามป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปมาทางชีพบ้างอะไรบ้างอย่างเนี้ยแต่ทีนี้ในหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
มันจะมีอาชีพหนึ่งอาชีพหนึ่งก็คือทุกคนต้องเอ่อเลี้ยงควาย ทุกทุกทุกหลังคาเรือนจะมีควายตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวก็แล้วแต่นะครับผมจะต้องไปเลี้ยงควาย ลักษณะของการเลี้ยงควายเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงกันเป็นลักษณะของหมู่บ้าน
อืม
มันจะมีทุ่งหญ้าอยู่ประมาณ ทุ่งหนึ่งก็เรียกว่าห้วยล้อมเนี่ยนะครับผม ห้วยล้อมเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเป็นทุ่งหญ้าที่สามารถที่จะต้อนควายไปเลี้ยงกันได้อะไรกันได้กันเนี่ย
ครับ
ในหมู่บ้านนั้นก็นิยมจะไป ต้อนควายก็ไปเลี้ยงกัน ลักษณะเนี่ยมันจะแบ่งมันหมดสองกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยไปกับแฟนของพี่โต้นะครับและกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะแยกมาทางใต้ฝั่งใต้ฝั่งใต้เนี่ยก็จะมีลักษณะของอพี่สาวของปอย ไปแล้วก็เพื่อนของพี่สาวปอยแล้วก็เพื่อนปอยบ้างประมาณนี้ก็แยกกลุ่มกันไป วันนั้นเนี่ยวันนั้นเป็นวันที่เปิดเทอม คุณปอยเนี่ยเขาก็ไม่ได้จะ คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ไปเลี้ยงควายด้วยปกติเขาต้องไปแต่ว่าวันเนี้ยพี่สาวเขาเนี่ยได้ลงมาช่วย งานก็คือไปเลี้ยงควายแทนเขา
ครับ
ส่วนปอยเนี่ยก็ไปโรงเรียน ก็ปรากฏว่าปอยก็ไม่ได้ไปเลี้ยงควายวันนี้ แต่เพื่อนของปอยอีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อชนเนี่ยเขาก็ไปในกลุ่มของแฟนพี่โต้ด้วย แฟนพี่โต้เนี่ยก็พาไปอีก ตรงห้วยล้อมที่มีทุ่งหญ้าอันพูดง่ายๆว่าอุดมสมบูรณ์เลี้ยงควายได้นะครับ
ครับ
ปรากฏไปกันประมาณสักเจ็ดแปดคนก็ต้อนควายไปเลี้ยงกันอยู่ตรงนั้น เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้น นะครับผมในเมื่อเพื่อนของปอยเนี่ยเขาขึ้นไปนอนอยู่ในข้างบนเนี่ยมันจะมีเขาหลั่นลงมานะครับที่ราบลุ่มอะไรอะไรประมาณนี้แต่ตรงนั้นอ่ะเพื่อนปอยเขานอนอยู่บนเอ่อข้างบนจะเป็นเอ่อซุ้มหน่อไม้กอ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 ไผ่นะฮะเรียกว่ากอไผ่
อืมอืม
เขาก็นอนหลับอยู่ ปรากฏสักพักหนึ่งเนี่ยเขาได้ยินเสียง มีคนเนี่ย จูจีกัน ก็ปรากฏอะเพื่อนของปอยเนี่ยเขาก็ตื่นมาเขาก็เห็น ภาพที่เขาเห็นเนี่ยคือเห็นแฟนพี่โต้ กับพี่ชวน กำลังพอดรักกัน
อ้าย
เขากำลังพอดรักกัน ทีนี้ เมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยเพื่อนของปอยเนี่ยเขาก็มีอาการตกใจ พอตกใจแล้วเขาลุกจังหวะที่เขาลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปรากฏนะมีคนที่อยู่ในที่ไปเจ็ดแปดคนเนี่ยนะครับเขาก็ส่งสัญญาณมา คืออย่าไปยุ่งอย่าไปเอะอะโวยวาย
อืม
ทีนี้เนี่ยในในหมู่ในเนี้ย มันจะมีเอ่ออาของเอ่อคุณปอยอยู่ด้วยชื่อว่าอากิ อากิก็เลยเอ่ยปากว่าเฮ้ย มึงถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยกูจะต้องไปบอกอีโต้มัน เพราะอีโต้มันอยู่บ้านมันไม่รู้เรื่องแล้วนี่มึงมาอย่างเงี้ยมึงมาพอดรักกันอย่างเงี้ย นะครับประมาณนี้ก็ปรากฏว่าเนี่ย ต่างคนก็ต่างที่จะพูดง่ายๆว่าส่งเสียงพอส่งเสียงปุ๊บเนี่ย แฟนพี่โต้เขาได้ยินครับ
อืม
พอได้ยินปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้ว่ามีคนเนี่ยเห็นเหตุการณ์ที่เขาพอดรักกันคือทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายในป่านั่นแหละครับ เมื่อเห็นดังนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ คว้าปืนแก๊ปของเขาน่ะนะครับผม ขึ้นไล่ยิงนะ
อ้อย
ไล่ยิงคนทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่ศพ
โอ้โฮ
สี่ศพที่ตายที่เห็นรู้เรื่องราวแล้วเขาก็เกิดการคลุ้มคลั่งว่าถ้ามึงใครเห็นแล้วเห็นกูกูต้องฆ่าหมด
คือปิดปากเลยอ้อ
ปิดปากเลยปิดปากเลย
อืม
แล้วทีนี้เนี่ย เพื่อนปอยเนี่ยนะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยหุบปากอยู่นิ่งสงบ ไม่กล้าจะขยับตัวเพราะกลัวเป็นศพที่ห้า แต่ เขาก็เห็นกันได้ เพื่อนปอยจึงวิ่งหนีด้วยความเตลิดตะลังแล้วก็ต้อนควายเนี่ยควายหนึ่งก็เป็นใจวิ่งข้าม เอ่อพูดง่ายๆข้ามแม่น้ำหมัน กลับมาบ้านอย่างรวดเร็ว แล้วเพื่อนปอยเนี่ยก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็ ไม่ได้พูดจาอะไรสิ้นก็
ครับ
เข้าไปนอนด้วยความกลัวในเหตุการณ์นี้
อา
นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อปอยเลิกเรียนมาประมาณสักสี่โมงกว่า ปอยเห็นภาพอีกภาพหนึ่ง เขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมวันนี้คนมาบ้านเราเยอะจัง หลังจากเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บก็เห็นอากิ ก็เลยบอกอากิว่าอากิ วันนี้ทำไมไม่ไปเลี้ยงควายเหรอทำไมกลับมาเร็วจังก็ถามปกติธรรมดาของน้องปอยด้วยอยากรู้อยากเห็น
อืม ครับ
แต่อากิของน้องของคุณปอยเนี่ย ไม่ได้มีการตอบ หลังจากที่เอาสัมภาระเข้าไปเก็บแล้วได้เดินออกมาปรากฏคนในบ้านนั้นมันไม่มีสักคนหนึ่งอันนี้เป็นภาพที่ ตัดแล้วก็ให้เห็นอย่างชัดเจน
อา
ทำให้น้องปอยเนี่ยแปลกใจ เมื่อแปลกใจเสร็จปุ๊บเนี่ยพ่อแล้วก็แม่นะครับก็จึงเอ่ยกันแล้วเรื่องราวเนี่ยก็ถูกแปลออกไป จากปาก คุณปอย คุณพ่อเขาเลยเอ่ยขึ้นว่าเฮ้ย แสดงว่าอย่างเงี้ยมันไม่เหลือแล้วมันตายกันหมดแล้วทั้งป่า
อืม ๆ
อ่า เมื่อคุณปอยก็เลยบอกว่าทำไมพี่พูดอย่างนั้น มันไม่เป็นมงคลเลย แล้วอากิอ่ะ เพราะว่าเอาอย่างนี้นะ เพราะระยะเวลาเนี่ยตอนเนี้ยมันหกโมงเย็นแล้ว ทุกคนต้องกลับมาจากเลี้ยงควายแล้ว ก็ปรากฏว่า อ้าว แล้วเพื่อนปอยที่กลับมาอย่างปอยเนี่ยซึ่งรู้เหตุการณ์อยู่แล้วว่าเพื่อนปอยเนี่ยเห็นเพื่อนปอยเนี่ยตอนนั้นกลับมา ก็กลับมาแล้วกลับมาคนเดียวคนอื่นไม่เห็นเลยสักคนหนึ่ง ก็เลยทำการเคาะเกาะ ตีเกาะสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะใช้เกาะเคาะก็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 อ่านะครับเรียกคนมันไม่เหมือนสมัยนี้ต้องใช้เสียงตามสาย
อือฮึ ครับ
เมื่อเคาะเกาะเสร็จปุ๊บอ่ะก็ลงความเห็นกันแล้วว่าจะต้องไปตาม ไปทำหาคนทั้งห้าหกคนนี่แหละนะครับผม ก็ไปแจ้งความตำรวจก็มาประมาณสิบนาย ก็ออกเดินทางเดินเท้ากันไปก็ไปข้ามห้วยหมันไปไปเอ่อแม่น้ำหมันไปแล้วก็ไปที่ห้วยหลอมนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยก็ไปสอบเค้น เพื่อนของเอ่อคุณปอยก่อนว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
อืม
นะครับ เพื่อนของคุณปอยก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังดังนี้นะครับผมหลังจากที่เข้าไป นะครับ หลังจากที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะครับที่ผมเล่าไปเบื้องต้นก่อนก็เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟัง ปรากฏว่าตำรวจก็ออกเดินเท้า ชาวบ้านแม้กระทั่งพ่อคุณปอยก็ออกเดินเท้าไป ศพแรกที่พบเลยนะครับมันน่าอนาจใจสุดๆนั่นก็คือ พี่ชวน พี่ชวนเนี่ย ถูกยิงที่หน้าอก ฟันคอเนี่ยแทบขาด พับลอกแง่ง ตายอยู่ตรงนั้น และศพที่สองที่นอนกอดกับพี่ชวนอยู่
อา ครับ
นั่นก็คือ เอาปืนเนี่ยก่อเข้าไปที่ปากแล้วใช้เท้าเนี่ย ยิงตัวเองตายนั่นก็คือศพของแฟนพี่โต้
อ้อ โอ๊ย คลั่ง อ้อ
ข้างแล้วก็ ไม่ยอมรับความจริง
อืม
นะครับผม แต่ก่อนที่จะยิงตัวตายเนี่ยนะครับผมมันมีอ่าคล้ายๆว่า สำนวนไม่ได้ว่าเฮ้ย ชวน เราอ่ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันรักกันนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีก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 ช่วงหนึ่งก็คือเขารักกันเนี่ย คือคนเป็นชู้กันเนี่ยตายพร้อมกันดีกว่ามั้ง ก็ปรากฏว่าหลังจากที่เจอสองศพนี้แล้วก็ได้เจออีกสี่ศพ ก็คือศพของอากิด้วย
อืม
ซึ่งอากิเนี่ยก็ถูกยิงแล้วก็พลิกคว่ำ หลังจากเจอศพทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับ
ห้าทั้งหมดห้าศพหกศพเนี่ยนะครับผม ชาวบ้านที่นั่นแล้วก็ตำรวจก็ไปตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานกันสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขาก็จะส่วนใหญ่เนี่ยหมู่บ้านเนี่ยเขาจะนับถือผี นับถือปอบผีฟ้านับถือเอ่อ ผีทั้งหมดนะครับผมปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้เอาศพมานะ เขาก็ทำการเผาตรงนั้นเลย
อืม
ทำการเผาแบบเชิงตะกอนเผากันมาตรงนั้นสดๆเลยทุกคนก็ไม่ได้เอาอะไรกลับมา ทีนี้เนี่ยผมจะขอย้อนไปนิดหนึ่งว่าพี่ชวนคือใคร พี่ชวนเนี่ยก็คืออดีตรักแรกพบ ของแฟนพี่โต้ ซึ่งไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่พี่ชวนเนี่ยก็มีครอบครัวมีมีมีฐานะมีอะไรทุกอย่างแล้วแต่มันเป็นรักแรกพบที่เขาทั้งสองคนเนี่ยต้องแอบมาพอดรักกันอย่างเงี้ยประจำ
อืม
ก็เลยมาเป็นคดีตอนจบว่าเขาต้องมาเสียชีวิตเพราะแฟนพี่โต้เนี่ยเป็นคนฆ่าเพราะเป็นคนรักด้วยมือทั้งสิ้น อ่านะครับผม เสร็จแล้วเผากันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทีนี้เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้น หลังจากการตาย ทั้งหมดหกศพ มันมีนะครับผมครั้งแรกเลยเหตุการณ์นี่คือเพื่อนน้องปอยเนี่ย มันก็ไปดูเหมือนกับไม่น่ารุนแรงอะไร แต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ช่วงจังหวะที่ลงเขานะครับ พลิกคว่ำ มันมีรถปิกอัพนะ ไม่รู้มาจากไหนซึ่งไม่ใช่รถปิกอัพในหมู่บ้าน เหยียบทับหัว ตายคาที่เลยตรงเหตุการณ์ที่หกศพเสียชีวิต หลังจากนั้นมันก็มีความเฮี้ยนของวิญญาณที่อยู่ตรงนั้น คนที่ รู้จักพี่ชวน พี่ชวนจะไปหาลักษณะ คอขาด
โอ้
หัวขาด ไปปรากฏทุกทุกที่ที่ใครรู้จัก ส่วนแฟนพี่โต้ นะครับผม ก็เหมือนจะเฮี้ยน ก็มาหาพี่โต้ หลอกหลอนพี่โต้ ในที่สุด พี่โต้ต้องกินยาตายฆ่าตัวตาย พี่โต้เสียชีวิตเพราะแฟนพี่โต้มาหลอกมาหลอน ทุกคืน ไม่ได้ขาด ทำให้แฟน ที่เขาหลอกหลอนทำให้พี่โต้ต้องฆ่าตัวตายตามไป นะครับ แล้วตรงนั้นห้าศพหกศพนั้นน่ะ มันก็ถูกปิด ชาวบ้านทุกคนน่ะปิดไว้เป็นเวลาสองปี เพราะทุกครั้งที่ชาวบ้านน่ะเพราะมันอยู่บนเขา หรืออยู่ตามภูเขาเนี่ยเวลามันจะได้ยินเสียงปืนเนี่ยลั่นเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงหรือคนร้องโหยหวนเนี่ย
อืม
ทุกคนไม่ต้องบอกนะครับจะรู้ทันทีว่านี่คือหกศพที่อยู่บนนั้น ทำให้หมู่บ้านเนี่ยถูกสะกดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พี่เหลือมสะกดมาแล้ว ก็หกโมงเย็นก็เข้าบ้าน เขาทุกคนก็อยู่ในหมู่บ้านเจ็ดสิบหลังคาเรือนก็จะได้ยินเสียงนี้ เป็นเวลาถึงสองปี
โอ้ยนานจัง
นานนะได้ได้ยินเสียงปืนเนี่ยเกือบทุกวัน
โอ้ย
มันมันเป็นอะไรที่อาถรรพ์แล้วก็เป็นอะไรที่พูดง่ายๆว่า น่ากลัว
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพี่โต้ ซึ่งเป็นลูกคนที่หนึ่ง อันนี้ผมจะมาเล่าในช่วงของลูกคนที่สาม ของยายหลอกับตาหลอนั่นก็คือพี่เล จำผมพูดอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมบอกว่าครอบครัวนี้ตายเกือบหมด พี่เลเรื่องราวก็ไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่นัก นะครับ เพราะพี่เลเนี่ยนะครับ ก็ถูกแต่งงานเช่นกัน ครั้งแรกเนี่ยก็แต่งงานกันไปในระยะปีสองปีเนี่ยนะครับก็ไม่ได้รักใคร่ชอบพออะไรกันหรอก
อือฮึ
แต่มาในระยะห้าปีมีลูกชายคนหนึ่งอายุห้าขวบเนี่ย แฟนพี่เลนี่แสนจะเป็นส่วนแสนดีรักลูกรักเมียรักทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งแตกต่างกับครอบครัวของ พี่เหลืองกับพี่โต วันหนึ่งเนี่ย ที่นาของเอ่อพูดง่ายๆที่นาเนี่ยหลังจากข้ามแม่น้ำหมันไปเนี่ยก็จะเจอที่นาของ เอ่อ แฟนของพี่เลก็ซึ่งทำนาอยู่อะไรอยู่ตรงนั้นนะครับผมวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าเรื่องราวมันเนี่ยคือแฟนพี่เลวันนั้นเนี่ยเขาลืมเอาข้าวมาจะต้องกลับไปเอาข้าวที่บ้าน หลังจากที่เดินทางได้กลับไปเอาข้าวที่บ้านก็เลยเอ่อบอกพี่เลก่อนว่า เลเดี๋ยวเอ่อรอพี่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่จะกลับบ้านไปเอาข้าวนะไปเอาเสบียงพี่ลืมออกมานะอย่าไปไหนนะรอพี่นะเพราะมันพักเที่ยงละ
ครับ
หลังจากที่ไปเอากับข้าวกลับมาแล้วก็กลับมาที่เดิมนั่นแหละไม่ได้ไปไหน มาถึงปุ๊บก็เรียกพี่เลทันที เรียกหาตามหาก็แล้ว ไปทุกที่เอ๊ะพี่เลจะไปจะไปช้อนกุ้งไหม จะไปหักหน่อไม้ไหมไปทุกที่ ปรากฏว่าก็ไม่เจอ เมื่อไม่เจอเสร็จทุกก็กลับมานั่งทานอาหารเหมือนเดิม แต่ด้วยความรักเมียก็เลยแบ่งส่วนหนึ่ง เก็บเอาไว้ให้พี่เลเขาเผื่อพี่เลเขาจะหิวแล้วก็จะกลับมากิน แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะตอนนี้มันก็เริ่มสี่โมงห้าโมงหรือ พี่เลเนี่ยเขาจะกลับบ้านไปเสร็จแล้ว ก็คิดอย่างนั้น หลังจากเลิกงานประมาณสี่โมงครึ่งก็ทำทำการเดินทางกลับบ้านไปก็ปรากฏไปถึงบ้านแล้วถูกพ่อแม่ทุกคนต่อว่า เอาแล้วแฟนมึงไปไหนอย่างงู้นอย่างนี้ก็ถามนะครับ เมื่อถามกันเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ใจความเมื่อไม่ได้ใจความก็ไปแจ้งผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เคาะเกาะอีกครั้งหนึ่งก็รวมพลจากในคนในหมู่บ้านนะเพื่อตามหาพี่เล
อืม
เมื่อเข้าไปถึงเหตุการณ์ในสถานที่ที่พี่เลหายไป ต่างคนก็ต่างไม่พบ คนทั้งสิบกว่าคนนะครับผมหาพี่เลไม่เจอ
ครับ
แต่คนที่เจอพี่เล ก็คือแฟนพี่เล
อ้าว
ภาพที่เห็นเนี่ยเห็นแค่ ปลอยผม
อ้อ
ที่ฝังอยู่ในดิน
อุ๊ย เฮ้ย
ที่ฝังอยู่ในดิน แต่ด้วยความเป็นสามี จึงร้องออกมาอย่างชัดเจนว่า จำได้แฟนตัวเองนั่นคือพี่เล ก็ปรากฏเรียกชาวบ้านมาทำการคุยทั้งหมดเลย
อืม
ก็ปรากฏก็ใช่พี่เล
โอ
พี่เลเนี่ย
้
ถูกดินเนี่ยสไลด์ฝังในรูปลักษณะ ฝังทั้งแบบฝังเหมือนเอ่อศพคนแขกคือยืน เหมือนกับแผ่นดินเนี่ยสูบลงไปแล้วถูกดินเนี่ยสไลด์กบฝัง
อา โอ้โฮ คือทรุดลงไปทั้งตัวเลย แล้วก็ทับอีกทีอ๋อ
ซุดลงไปทั้งตัวเลยแล้วถูกแผ่นดินที่สไลด์เข้ามาเนี่ยคือ
อุ๊ย โอ้
คือคนที่นั่นเนี่ยเวลาเขาจะเอาดินเนี่ยตามเชิงเขาเนี่ยเขาจะขุดดินขุดดินให้เป็นเหมือนจะงอยจะงอยหน้าผาเอามาหน่อย
อาๆๆครับ
จะเอามาถมคันนา
อ้อ
ไอ้ดินส่วนส่วนเนี้ย คาดว่าพี่เลเนี่ยน่าจะไปขุดดินเพื่อจะมาปิดน้ำเพื่อไม่ให้น้ำมันเต็มนา
อ้อ ครับ
และมันถูกดินเนี่ยสูบลงไปแล้วก็จังหวะแผ่นดินเนี่ยมันสไลด์ลงเข้ามาทับพอดีทำให้
โอ๊ย
พี่เลเนี่ยต้องเสียชีวิต
อืม โอ้
อันอันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกคนที่สามเสียชีวิตไปแต่พี่เลก็ไม่ได้มีอาถรรพ์
ครับ
นะครับผม อันนี้มาพูดถึงลูกคนที่สี่ ลูกคนที่สี่ก็เป็นลูกสาวเพราะว่าลูกคนที่ห้าเนี่ยก็คือลูกชาย ที่บวช นะครับผมไม่เป็นทหารเป็นทหารครับผมผมขอโทษที่ผมจำผิด ก็คนที่สี่เนี่ยนะครับผม คนที่สี่เนี่ยเรื่องราวของของแกเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้เกี่ยวกับคดีความอะไรทั้งสิ้นแต่เพียงผมจะสรุปง่ายๆ คนที่สี่เนี่ยเสียชีวิตเพราะตัวเองเนี่ยเป็นโรคไต
อืม
เป็นโรคไตนะครับก็เสียชีวิตไปนะครับก็ไม่มีสำนวนอะไรทั้งสิ้นก็คือแกเป็นโรคไตคนที่สี่
อ๋อตายเขาเรียกว่าตายธรรมชาตินั่นแหละอ่า
ตายธรรมชาติครับผม
ครับ
นะครับทีนี้ทั้งหมดสี่คนเนี่ยเสียชีวิตนะครับส่วนลูกชายเนี่ยเป็นทหารอยู่ ซึ่งรอดชีวิตแล้วก็ ผมลืมเล่าไปนิดหนึ่งคือ ลูกชายของ ลูกชายของ คนที่สามน่าจะเป็นพี่เล่นะครับผม
อ่า
ก็หลังจากนั้นเนี่ยที่ห้าขวบเนาะเออ ก็เข้ามาทำงานกรุงเทพแล้วก็ถูกรถชนตาย
โอ้โห ตกทอดมาถึงรุ่นลูกอืม
ครับผมก็ถูกรถชนตายก็เสียชีวิตไปนะครับอ่าแล้วมาคนที่สี่นี่ก็เป็นลูกสาวก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับผม หลังจากที่เอ่อครอบครัวเนี่ยเสียชีวิตเกือบจะหมดแล้วนะครับผม
ครับ
เราก็มาย้อนดูว่า ทำไมเนี่ย มันแค้นรักต้องคำสาป ปรากฏเรื่องราวมันปรากฏขึ้นตรงที่ว่า ยายหลอกับตาหลอ ตาหลอนี่เมื่อก่อนเนี่ยเขาอ่ะ มีครอบครัวมีลูก มีเมีย ซึ่งรักใคร่กันดีอยู่แล้ว แต่ยายหลอเนี่ยใช้เสน่ห์เล่ห์กลต่างๆใช้เวทมนต์ต่างๆใช้ยาสั่ง ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะแย่งตาหลอเนี่ย มา เป็นคู่ ทีนี้หลังจากที่ยายหลอนะครับผมได้กระทำการอันเลวร้ายเนี่ยนะครับ ฆ่าครอบครัวของ ตาหลอก็คือลูกและเมียของเขาเนี่ยเสียชีวิต ทั้งหมดสามศพ มันทำให้ชีวิตนั้นน่ะเกิดความเครียดแค้นแล้วก็สาปแช่ง ก่อนตายว่า ถ้ามึงมีลูกมีเต้ามีครอบครัวออกมาเนี่ย มึงจะต้องตายให้หมด
อืม
ซึ่งเป็นคำสาปแช่งจากเมียของตาหล่อ ซึ่งตาหล่อเองเนี่ยก็ตายหลังจาก ที่พี่โต้เนี่ย เสียชีวิต ตาหล่อก็เกิดกรรมพูดง่ายๆก็รับกรรมก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร ก็ตมใจตาย ส่วน ยายหลอก็เสียชีวิตหลังจากลูก คนที่สาม เสียชีวิตก็เสียชีวิตตายตามไป ครอบครัวนี้จึงเสียชีวิตทั้งหมดเกือบทั้งหมด นะครับผม
อืม
ส่วน คุณปอย สถานที่นี้เป็นสถานที่บ้านเกิดเมืองนอนของคุณปอย คุณปอยก็รับรู้เรื่องราวทั้งหมด ถึงตอนนี้คุณปอยจะอยู่ต่างประเทศ แต่ด้วยความรักบ้านเกิดเมืองนอนคุณปอยก็ไม่เคยทอดทิ้ง แม้กระทั่งโควิด ค่าอาหารโรงเรียน แม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่ภายในหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
คุณปอยก็จะส่งเสียและดูแลในหมู่บ้านนี้ตราบเท่าทุกวันนี้ตลอดมา
อืม
ครับผมอันนี้ก็คือเรื่องราวของ แค้นรักนี้ ต้องสาปครับ
โอ้ โอ้ มันคือเรียกว่าเป็น เป็นความอาฆาตแค้นแหละที่มันตกทอดกันมา ถึงถึงรุ่นหลานต้องใช้คำนี้เนาะใช่ไหมพี่ยม
ถึงหลานเลยอ่ะ
โอ้ถึงรุ่นหลานเลยที่ที่เรียกว่า โอ้ต้องชดใช้กันเนาะคือจบรุ่นหลานยังมีรุ่นต่อไปอีกไหมในตระกูลเนี้ยที่บอกว่ายังเสียชีวิตแต่ไม่หมด
ยังมีครับ
อ๋อแต่ว่าไม่เป็นอะไร น่าจะหมดแค่นั้น
ไม่เป็นไรยังยังไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่เป็นไร แต่ผมอยากจะเรียนท่านผู้ฟังสักนิดหนึ่งว่าผมอาจจะมีโอกาส
โอ้
ได้เข้าไปเยี่ยมเยียนบ้านพี่เหลิม
ครับ
ในปีหน้า หลังจากที่คุณปอยกลับมาเนาะกลับมาจากต่างประเทศผมอาจจะต้องได้ได้ไปนะครับ
อืมอืม
เหตุการณ์ทั้งทั้งหมดผมอาจจะมีการไลฟ์สถานที่ที่ผมเล่า แค้นรักนี้ต้องสาปนะ
ครับ
ทั้งหมด สรุปทั้งหมดให้ฟังตอนนั้นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อเหมือนไปเหยียบสถานที่จริงอืม
ว่าบ้านหลังนี้เป็นอย่างนี้แล้วต้นฝรั่งมันเป็นยังไง ก็อยากจะตามรอย อยากจะตามรอยให้ท่านผู้ฟัง ให้คลายปมเนี่ยสงสัยว่าไอ้ต้นฝรั่งมันเป็นลักษณะไงบ้านยายหลอตาหลอเป็นยังไง
อืมอืม
ลักษณะเนี่ยหลายอย่างก็อาจจะได้เข้าไปเยี่ยมเยียน
อ๋อ
นะครับ
แล้วทีนี้
ก็ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์
เออผมสงสัยประเด็นหนึ่งพี่ยมว่า
ครับ
พอรู้ว่ามันมีที่มาที่ไปเนาะของการเสียชีวิตอ่ะมันคือความแค้นเนี่ยเขาไม่คิดจะแก้ไขหรือไม่คิดจะทำอะไรกันเลยเหรอ
ก็ทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องผีไง
อืม
เขานับถือผีกันทุกวันนี้ก็ยังนับถือผีอยู่ถือปอบผีฟ้าเพื่อคือพูดง่ายๆว่าถัดจากหมู่บ้านไปมันจะเป็นป่าดงดิบในหมู่ในป่าดงดิบเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีพูดง่ายๆว่าเอ่อ เอ่อ ปลายฝนต้นหนาวเนาะ
ครับ
มันจะเป็นคล้ายๆบ้านอ่ะปลูกคล้ายๆบ้านอ่ะ แล้วทุกคนเนี่ยจะไปนับถือจะไปไหว้ไปอะไรตรงนั้นอ่ะมันเป็นคล้ายๆเจ้าถ้าพูดแล้วก็เรียกว่าศาลแล้วกัน
อ๋อ
แต่จะปลูกเป็นเพิงเป็นใหญ่มากเลยเอาไว้ตรงป่าดงดิบนะทางเข้าหมู่บ้านนั้นทุกคนจะไปกระสลบไอ้สักการะแล้วก็ลบบูชาตรงนั้นทุกคนจะไปไหว้
ครับ
นะครับผมที่ปอยจำได้ก็เพราะว่าปอยเนี่ย
อืม
เขาอยากกินข้าวโพดช่วงนั้นเนี่ยข้าวโพดมันจะแตกฝักอ่อนเนี่ยเขาเลยจำได้ไงเขาก็จะเลยพูดให้ฟังว่ามัน ตรงนั้นเหตุการณ์มันตรงนั้น
อืม
ครับ
อืมอืมแต่อย่างหนึ่งที่นับถือนะพี่ยมผมพูดตรงๆเลยนะโอ้ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคเนี้ย พี่ยมความจำดีมากเรื่องชื่อคน ชื่นชม <laughs> ผมบอกตรงๆเลยผมพยายามโอ้โหทั้งจดทั้งจำ โอ้พี่ยมจำชื่อได้นี่ผมนับถือเลยนะคือทั้งทั้งที่เรื่องเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองเป็นเรื่องที่รับมาอีกต่อหนึ่งก็ชื่นชมชื่นชมในในวิธีการถ่ายทอดชื่นชมในความทรงจำที่คนอื่นถ่ายทอดมาแล้วเดี๋ยวผมรอในวันที่พี่ยมจะไปย้อนรอย
ครับผม
นะกับเรื่อง
ครับผม
ที่บ้านตะหลอยายหลอก็แล้วกันช่วงนี้ก็ฝากพี่ยมรักษาสุขภาพแล้วก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยไปถึงลูกชายด้วยนะพี่ยมนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
โอเคคืนนี้ประมาณนี้
วันที่ผมไปย้อนรอยเนี่ยยังไงไงต้องติดตามนะเพราะผมเนี่ยไม่ได้ย้อนรอยกลางวันนะครับผมจะย้อนรอยกลางคืนเลยว่าจะมีเสียงโซ่อ่ะมันกรากกรากอยู่บนหลังคาจริงไหมอะไรไหมเดี๋ยวเราจะไปทำกันตรงนั้นให้เห็นเห็นกันเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ เออของ เสียงโซ่พี่เหลิมนะอ๋อ
ถูกต้องครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
คือตรงนั้นเนี่ยคือแน่นอนเลยอยากให้ทุกท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี ในเฟซในเอ่อ The Shock แต่ผมเปิดไลฟ์นี่ก็ต้องลองลองลองเราลองมาดูกัน นะครับผมว่าเพราะว่าคุณปอยอ่ะเขายังลั่นวาจาว่า
โอเค
ทุกวันเนี่ย สามสิบกว่าปีมาแล้วพี่เหลือมเนี่ย ยังมีอยู่
อ๋ออ่ะโอเคโอเค
อ๋อนี่แหละครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอผมส่งกำลังใจไปแต่ผมไม่ไม่ย่างเท้าไปแน่นอนนะพี่ยมนะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้พี่ยมคืนนี้ขอบพระคุณมากๆครับมีโอกาสเดี๋ยวเราพูดคุยกัน
ครับผม ประมาณนี้ครับผม ครับผม
นะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
อัปเดตกัน ครับพี่ยมสวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ